ฮนาดูเซตสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับเป้ครับ
ับ
บัมครับ
ยูริครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่หม้อครับผม
โอเค
อืม
อ่ะ อันนี้นะครับเราให้คะแนน
อ่า
ซีรีส์เป็นตอนๆไป
ครับผม
อันนี้เด็กใหม่ Girl From Nowhere ซีซั่นสองตอนที่ห
หกอ่า
ก
โอเค
ห้อง
สำนึกตนอ๋อ
สำนึกตน โอเคเขาจะมีชื่อตอน
อ่า
ครับ
ทุกตอน เออเออเออเป็นของเขาอ่ะ
ใช่
เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราเล่าเรื่องย่อก่อนขว้าง spoil ก่อน
ครับผม
อึ๊บ
อืม
รับไป เรื่องย่อ โอ้โห เล่าไม่ถูกเลยตอนนี้ <laughs> ไปไงดีวะ
อยู่ในโรงเรียนเป็นกฎเป็นกฎ โรงเรียนที่มีกฎเกณฑ์เข้มงวด
เออมีโรงเรียนโรงเรียน
อืม
อ่
หนึ่ง
ครับ
า
กฎระเบียบเนี่ย เข้มงวดมาก
อ่าฮะ
อืม
ใครที่ทำผิดกฎผิดระเบียบเนี่ยต้องเข้าห้องนี้
อ่าห้องสำนึกตน
ครับ
ห้องสำนึกตน ซึ่งเป็นแบบธีมหลักของตอนนี้
อ่า อ่า อ่าฮะ
เหมือนเข้าไปแบบเหมือนสำนึกผิดอย่างเงี้ยสำนึกบาป
ปรับปรับทัศนคติ
เออ
อืม
ออกมาก็จะได้แบบว่า เออ เป็น เป็นนักเรียนที่ดีเออ
อ่าฮะ
แล้วก็มีคุณครูที่คอยเคี่ยวเข็นเข้มงวด
อ่า
ครับ
เออ แล้วก็เหมือนเดิม แนนโนะเนี่ยย้ายมาเรียนที่นี่
ครับ
แล้วก็เหมือนเดิมมาป่วน
นะ
มาแบบฉีกกฎ
อืม
ฉีกระเบียบ
อะไรก็ห้ามเราก็จะทำ
เออและ และ และตอนนี้เขาเก๋คือเขาทำเป็นขาวดำ
อ่า
อืมอืม
ทั้งตอนเออ
อืม
และแนนโนะเนี่ยเขาก็แบบเปรี้ยว
มีกัดสี
ลิปสติก
อืม
แดง
ทาลิปสติกแดงหลังๆนี่ยิ่งหนักทำผมม่วง
อ่า ว่ามีมีมีผักเปียเป็นเขียวๆด้วย
อืม อืม
เออผูกโบผูกริบบิ้นทำผมสีเขียว
อ่า
คือให้เห็นว่าแนนโนะเนี่ยเขาไม่ใช่ขาวดำ
อ่า
ครับ
เขาฉีกกฎระเบียบ
ฮะ
แหกกฎ จนคุณครูเนี่ยต้องมีการลงทุ่งทำโทษ
อ่าผัก
ไปให้ท่องกฎอยู่ที่สนามหญ้า
อ่า
อืม
ก็ไปหัวเราะเยาะกฎเขาอีก
อ่า
<laughs> ไปไปหัวเราะเยาะกฎโรงเรียนเว้ยนี่กฎโรงเรียน <laughs> หมันไส้ที่คุณหม้อทำเมื่อกี้
เออ อ่าฮะ
เผามาก
เผาเลยไม่มีกฎไหนห้ามนี่
เผาหนังสือกฎ
อ่า
สามร้อยสี่กี่ข้อไม่รู้จำไม่ได้ละหลักร้อยข้อเนี่ยของโรงเรียนเนี้ยทิ้งไปเลย
ครับ
เพราะเขาก็แบบฉลาดแกมโกง
อ่า
เขาบอกว่าไม่มีกฎข้อไหนที่บอกว่าห้ามเผาหนังสือทิ้ง
อ่า
อืม
ก็เออ ก็ไม่ได้ห้ามนี่ว่า แล้วก็ไม่มีกฎข้อไหนห้ามให้หัวเราะเยาะ
อืม
อ่า
กฎระเบียบ
ครับ
ไม่ห้ามก็หัวเราะ ไม่ห้ามเผาก็เผา เออ แม่งเล่นง่าย
งัดงัดกับอาจารย์นะฮะ
เออ แล้วก็มาเฉลยเราตอนก่อนใกล้จบ
ครับ
ว่าคุณครูเนี่ยโกงงบโรงเรียน
อ่
ครับ
เอ
า
อ คือมีเงิน มีบริจาค มีงบประมาณของโรงเรียนเนี่ย
อ่าฮะ
เข้ามาแต่ก็ไม่เอามาพัฒนาโรงเรียน
อ่ายักยอกยักยอกยักยอก
หายไปไหนหมด
อืม
หายไปไหนหมด
อืม
เข้ากระเป๋า
อ่า
ตัวเอง โดยที่ยูริ เป็นคนไปหาหลักถงหลักฐานมาเออ
เอาอีกแล้ว
ยูรินี่แผนกแบบ
อ่า
อีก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 แบบนึง
ครับ
อ่า
แนนโนะเขาจะแนวนึง
เขาเรียก
ยูรินี่เขาจะอีกวิธีนึง
อืม
สายแฉ สายแฉ
เออ แม่งชอบหาข้อมูลแล้วมาแฉคนเออใช่
อ่า สายสายแฉสายแบล็กเมย์
เออใช่ แล้วก็มีเนี่ยพอครูเขาก็ตกใจ
อืมฮะ
เว้ยเธอรู้ได้ยังไงเนี่ยนั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นเออแล้วซีนเนี้ยมันมีอันนี้เล่าถึงก่อนจบเลยนะเพราะตอนก่อนอันนี้ก็ไม่มีอะไรก็
ไม่มีอะไร
แค่นี้แหละเออ
ฮะ
ก่อนจบเนี่ยคือมีคุณครู แล้วก็มีแนนโนะกับยูริเนี่ยเหมือนยืนยืนเถียง กันอยู่ไอ้เรื่องเงินเนี่ยแหละที่หายไปไหนเนี่ย
อ่าฮะ
และยูริเนี่ยเขาก็คิดแผนนะเขาขึ้นมาได้ เขาก็จะโยนความผิดเนี่ยไปให้คุณครู
อ่าฮะ
โดยการผลักแนนโนะตกตึก
ครับ
อืม
เสียบเสาธงโอ้โห
เขาเออ
ต้องโชว์ว่าโหด
โหดเลยทะลุเลย
เดี๋ยวจะหาว่าไม่โหดเดี๋ยวไม่สะใจขาซาดิส
อ่า
แล้วก็มาอ้างว่าเป็นครูเนี่ยแบบทำผลักลงมา
อืม
อ่าถ่ายคลิปไปด้วยเหมือนเดิม
หลักถงหลักฐานครูที่ยักยอกเงินเนี่ยเต็มไปหมด
ครับ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นครูเนี่ยต้องวิ่งหนี สุดท้ายเนี่ยโดนเหมือนโดนเด็กนักเรียนเนี่ยจับได้
อ่า
ก็เหมือนเด็กนักเรียนเนี่ยกลายเป็นแบบว่าขบฏ
อืม
กบฏ เอาคุณครูเนี่ยมาลงโทษ
อ่า
มาทำโทษจนสุดท้ายเนี่ยเหมือนมีครูใหญ่จะมาช่วยและครูใหญ่เนี่ยมีปืน
อืม
เอาปืนมาขู่ ปึ๊บเด็กเขาโชว์เลยเขาก็มีอาวุธเหมือนกัน
นี่
กูมีหัวเว่ย
เออ
<laughs> ออปโป้
ยืมมาอีกแล้วฉากเนี้ยเนี่ย Twilight Zone ฮะ ต่อเลยฮะต่อเลย
ขโมย
อ่า
Twilight Zone ขอยืมมา
อ่า ยืมมายืมมา
ครับ
นิดหนึ่งว่าเอออาวุธกูก็มีเหมือนกันสู้กันเหรอนี่ถ่ายคลิปแฉแม่งเลยเอ
อ่า
ครับ
อ ก็เถียงเถียงกันแล้วจบยังไงว่าลืมละอ๋อจบไม่เคลียร์ด้วย
อ่า
อ๋อแล้วมีคุณครูผู้หญิงที่เข้มงวดเมื่อกี้
ฮะ
เขาโดนนักเรียนชายคนหนึ่งเนี่ยนักเรียนชายคนนี้เขาแค้นอยู่แล้ว
เคยทำไว้ก่อนลงโทษไว้ก่อน
เขาเคยไปถูกอยู่ในห้องสำนึกตน
อ่า
ครับ
มาก่อนแล้วก็ไม่สำนึกเถียงเถียงเถียงแต่สุดท้ายเนี่ยไม่ได้ออกสักทีก็เหมือนต้องมาแบบโกหกว่าเออสำนึกผิดแล้วครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้ออกมาจากห้อง
ฮะ อ่าฮะ
ก็มาระบายตอนหลังว่าแบบว่าตั้งตัวเป็นเหมือนแบบว่าขบฏอะเหมือนผู้นำ leader ให้คุณครูเนี่ยเขียนสารภาพบาป
ครับ
อ่า
สารภาพความผิดว่ายักยอกเงิน
ครับ
โกงโรงเรียนเข้ากระเป๋าครูเขาไม่ยอมเขียนจนไอเด็กคนนี้เขาเหมือนเหมือนเดิมน็อตหลุดเออซีเด็กใหม่ก็ชอบมุกนี้นะ
อ่า
แบบว่าฟิวขาด
ฟิวขาหัวร้อน
ครับ
หัวร้อนน็อตหลุดชอบจริงๆอันนี้เหมือนกันเหมือน
อ่า
อืม
เดิม
อืม
หัวร้อนน็อตหลุดฟิวขาด
เข้าไป figure four headlock ครู เฮ้ย
<laughs> เออล็อกบังคับเนี่ยให้ครูเนี่ยเขียนสารภาพ
เออ อ่า
ครูเนี่ยเขาก็ไม่ยอมสักทีล็อกไปล็อกมาเนี่ยตาย
ขาดอากาศตายเลย
<laughs> เอาอีกแล้วฆ่าคุณครูตาย
ตอนนู้นก็ bear hug แล้ว
เออ
ตอนนี้เอา figure four headlock อีกแล้ว
โดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจผู้กำกับเนี่ยไม่รู้ชอบ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี หรือเปล่าเออชอบมวยปั้ม
อ่าสายมวยปั้มหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เป็นการส่วนตัว
อ่า
ล็อกคอตายไปเลย
ฮะ
ครับ
แต่ยังไม่ได้เจตนานะไม่ได้เจตนาเออแล้วคนที่จับขึงเนี่ยก็มีหลายคนแต่คนที่ล็อกเนี่ยคือไอเด็กผู้ชายคนนี้
อ่า
เขาก็แบบทะเลาะกันเอง
โทษเริ่มโทษแล้วเออมึงอ่ะมึงอ่ะมึงอะไรทำอ่าโยน
โยนความผิด โบย ก็เถียงกันไปเถียงกันมา และจนครูใหญ่เนี่ยเออจะเอาเอาปงเอาปืนมายิงแต่นักเรียนเนี่ยเอามือถือขึ้นมาว่า
อ่า
มีหลักฐานนะกล้ายิงเหรอเก่งจริงยิงเด้ยิงได้ยิงเลยแนนโนก็ท้าเออ
อ่า
ก็ถ่ายถ่าย จนสุดท้ายเนี่ยเหมือนแบบว่า ไปขโมยกุญแจรั้วโรงเรียน
ครับ
ให้เปิดไปสู่โลกภายนอกได้
อ๋อเพราะโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนประจำ
อืม
เออเออ เพื่อที่จะได้แบบออกไปสู่โลกภายนอกสักที
โลกอืม
อ่
ครับ
เออว่าจะได้ไปทำอะไรอย่างไรเนี่ยกับโลกภายนอกกันดี
า แล้วสีก็กลับมา
อืม
เออแล้วก็ทุกคนเนี่ยเหมือนเหมือนจะออกไปนอกรั้วโรงเรียนแล้วก็จบ
อืม
โดยที่มีเขียนคำโปรยไว้ให้เราด้วยว่าตอนจบของนิทานเรื่องนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นต่ออย่างไรเราก็เออมึงขี้เกียจละ
อ่า
อ๋อ ตอนนี้เขามีธีมมีบอกว่า
เออเออ เออ
ถ้าผู้คุมกฎอ่ะ
เออ
ไม่เล่นตามกฎเองจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ป่ะ
จำไม่ได้ละลืมเออเออเออ
ประมาณนั้นบอกว่าถ้าผู้คุมกฎ
เออเออเออ
ไม่ทำตามกฎอ่ะจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
เออ แต่ตอนจบอ่ะไม่เคลียร์
ครับ
แล้วก็มาเป็นมีคำโปรยว่า
อืม
ตอนจบของนิทานเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงต่อไป
อ่า
คือคนเขียนบทเนี่ยกูขี้เกียจไงกูเอาง่ายๆดีเออ
ขาวดำคืออะไร
มาคือ
คือพีเรียดหรืออะไร ในตอนนี้คือธีมขาวดำคืออะไร
คือเอางี้เอางี้ตอนนี้อ่ะจบยังจบแล้วนี่หว่าโอเคจบไม่เคลียร์
อ่ะ ครับ
ไม่เฉลยว่าสรุปนักเรียนที่เปิดประตูรั้วออกไปสู่โลกภายนอกเนี่ยจะไปใช้ชีวิตยังไงจะอะไรไงจะไปชนความผิดจะอะไรไงไม่ไม่บอกอะไรทั้งสิ้น
อ่า
บอกแค่ว่าไปไปเดาตอนจบกันเองอ่ะซึ่งตอนนี้ดูมาทั้งหมดทั้งมวลทั้งเรื่องเนี่ย
อ่า
พูดอย่างนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยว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 เทปนี้จะมีปัญหา เราเข้าใจนะเราไม่ได้โง่ คือการเมืองเออตั้งใจเสียดสี
อ่า อ่าฮะ
ครับ
การเมืองไทย
ครับ
ทั้งเรื่องสีขาวดำ เรื่องอิสระ
อ่า
ของเด็กเรื่องยักยอกเงินเรื่องการเปิดประตูออกไปสู่โลกภายนอกเนี่ยแล้วจะจบยังไง
อ่า
เขาตอบไม่ได้เพราะมันก็เหมือนชีวิตจริงที่เราก็ยังไม่รู้ว่าตอนจบเนี่ย
อ่า อ่าฮะ อ่า
มันจะเป็นอย่างไรก็เลยมาเปรียบเทียบ
อ่า
ว่าตอนจบของตอนเนี้ยกับตอนจบของชีวิตจริงอ่ะไม่รู้เออเพราะฉะนั้นน่ะเราขอไม่พูดถึงเลยดีกว่า
เลี่ยงเลยดีกว่าประเด็นนี้
อืม
จบ
ครับ
ช่องเรานะครับไม่เอาการเมือง
ครับ
ไม่ไม่คุยกันเรื่องนี้
อ่าไปไปสนุกสนุกอย่างเรื่องอื่นดีกว่า
ช่องเรา Entertainment
อืม
ไป
ช่องเราภาพยนตร์และซีรีส์
ครับ
ไปเรื่องตัวตัวนักแสดงดีกว่าอ่า
ใช่ช่องช่องเราไม่ใช่ไม่ใช่เป้บัมหม้อการเมืองไม่ใช่
อืม
คือคือถ้าใครชอบเรื่องนี้ผมว่าสถานที่ที่ให้คุยอะเยอะแยะ
ครับ
ครับ
สามารถเลือกเสพช่องอื่นได้อีกอุ้ยมากมายเลยถ้าถ้าจะเมาส์มอยกันเรื่องการเมือง
อ่า
ช่องเราขออนุญาตชัดเจนนะครับไม่คุย
อ่า
เออเออไม่ไม่พูดถึง
ครับ
ข้ามไปเลยโอเคอ่ะ
นักแสดง
อ่ะอันนี้เข้าอันนี้เข้าถึงซีรีส์
อ่า
ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องมุมการเมืองเมื่อกี้ละ
อืม
อ่าฮะ
ไม่เกี่ยวแล้วอันนี้เป็นเรื่องมุมของซีรีส์แล้วโอเค ผมอ่ะผมคุณม่อแซวว่าอะไรนะยืม Twilight Zone มา
อ่า
ผมได้อีกเรื่องนึง
มี เรื่องอะไรฮะ
Hunger Game โอ้โห
อ๋อเออว่ะเออว่ะเออว่ะ
ยืมมานิดยืมมาหน่อย อันเนี้ยกลิ่นอายเนี่ย
แต่
Hunger Games
อืม
ผมขำไอ้เด็กเขาเรียกอะไรวะชุดห้องปกครองเหรอ เอ้ยแขนเสื้อ
เอ
อ๋อ
อ
โอ้ยแฟชั่นมึงเนี่ยอุ้ย ดูแล้วขนลุก
อ่ะแต่ตอนนี้เขาพยายามจะเล่นสีกัดสีก็ก็เก๋ไปอีกแบบนะเก๋ไปอีกแบบหนึ่ง
เออ เออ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  มีวิธีนำเสนอใหม่ๆผมไปแซวเรื่องแฟชั่นเขาหน่อยสไตลิสต์ใช่ไหม
อ่า แล้วเรื่อง
ชุดนักเรียนไอ้พวกลูกลูกสมุนคุณครู
อ่าฮะ
โอ้โหแขนเสื้อมึงนี่แบบ
คือกราฟมาก
เออเออเออ
แต่ว่าอ่าแฟชั่นที่ที่แนนโนปาดตรงนี้มาเนี่ย
เออโจ๊กเกอร์
อ่าเหมือนคล้ายๆผมไปดูใน YouTube นี่คนจีนเอาไปคอสเพลย์ตอนนี้เยอะมากนะ
เออ เออดังไงมัน
อืม
อ่าไปทาปากกันข้างหนึ่งแดงเหมือนโจ๊กเกอร์เนี่ยเต็มเลย
เท่ เออก็ถึงบอกว่าอย่างที่บอกว่าเรื่อง production เรื่องนักแสดงเนี่ยเขาดี
แล้วก็บล็อกเกอร์ดังๆของจีนเนี่ยเขาเขาจะมีสอนแต่งหน้า
เออ เออเออ
สอนแต่งหน้าแบบแนนโนสอนแต่งหน้ายูริเออเต็มเลยถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะ
เออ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  เราถึงบอกว่าเรื่อง production เรื่องอะไรเขาดีจริงๆนักแสดงนักแสดงเล่นถึง
อ่า
อืม
ครับ
อันตอนนี้แนนโนก็เล่นดีคิตตี้คิตตี้เล่นดีมากนะครับเออแล้วก็อย่างที่บอกแต่อย่างที่บอกถ้าเรื่องบทอะไรผมผมผมขี้บ่น
ฮะ
บทก็เหมือนเดิมขี้ขี้ยืม <laughs> ขอยืมนิดยืมหน่อย
อย่าง อ่า
เรื่องละนิดเรื่องละหน่อยแล้วก็อ่ะเข้าเหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยเป็นพวกขี้บ่นแก่และขี้บ่น nitpick ขอแบบจู้จี้จุกจิก แบบจุดเล็กจุดน้อยขอแบบว่านิดนึงอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวของผมคนเดียวหนึ่งคนท้วนหนึ่งคนท้วนนะครับโอเค ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เล่าเนี่ย พยายามจะเท่อย่างเดียว คือเรื่องขาวดำเรื่องกัดสีให้เท่จริงไม่เถียงเลยเรื่องความเท่เนี่ยถามว่าเท่ไหมเท่
อ่า
แต่ถามว่ามันเทิงไหมผมแม่งแม่งน่าเบื่อตอนเนี้ย
อืม
มันไม่ลุ้น
ครับ
ไม่มีปม ไม่สนุก
ไอไอตรงโหดก็ไม่โหดจริงไอเสาธงตัดมาอีกทีดันรถถูกเสียบแล้ว
อ่าแต่แต่ก็ถือว่าเท่นะ
อ่า
ไอการที่แบบห้อยแบบตัวโหหลังแอนเลยนะแขนเขินห้อยมันก็ก็เก๋คือกายวิภาคเนี่ยมันก็ถือโอ้โหเห็นว่าโอ้โหแม่งโหดมันแบบทะลุลงมาจริงเออแต่สำหรับผมเนี่ยคือการเล่าเรื่องเนี่ยอยากเท่ wannabe ขอกูเย็ดมากคูเลย
อืม
อืม
swag
<laughs>
<laughs> ขอแบบพุ่มกับเรื่องนี้มันโชว์ของ คือสำหรับผมมันเลยกลายเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรบีบบังคับอ่ะมันบังคับคนดู
อืม
ว่าแบบว่าใส่ทุกอย่างเลยที่จะให้มันเท่โอ้โหแสงเสริงขาวดำกัดสีคือแบบแล้วมันกลายเป็นว่ามันก็เออมันก็ดีในมุมนึงคือมันกลายเป็นวิธีเล่าเรื่องที่ไม่เหมือนตอนอื่นๆมันก็
ครับ
อ่า
แตกต่าง
อืม
จากตอนอื่นๆของซีซั่นสองแต่สำหรับผมว่ามันโดด
อืม
มันไม่เหมือนเด็กใหม่ละมันไม่เหมือนแนโนะเลย
อ่าฮะ
มันเหมือนดูซีรีส์ Twilight Zone เหมือนดูซีรีส์อื่นอยู่คือมัน
ใช่
อย่างที่บอกตรรกะความสมจริงสมจังเนี่ยเขาเขาทิ้งอยู่แล้วเราก็ไม่ว่ากันนะไม่มีปัญหาแต่ดูเรื่องนี้แล้วมันมันขัดหูขัดตาสำหรับผมนะเออและอย่างที่บอกนะครับไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
acting ไม่เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะอย่างคุณเมย์ที่เป็นคุ้ณครู
โอ ครับผม
อันนั้นก็เล่นดีอันนี้
ครับ
ดีมาก
ก็ต้องอันนี้ก็ต้องชมโอ้โห acting ถึงตอนโดนล็อกคงล็อกคอก่อนตายโอ้โหเล่นดีมากเส้นลงเส้นเลือดปูดโอ้โหมันแสดงแบบสุดจริงๆถึงถึงเออเออเอออ่ะแล้วก็อ่ะข้อนี้
อ่า เบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่
อันนี้อันนี้นิดพิกนะครับจู้จี้จุกจิกนิดนึงตอนถ่ายคลิปที่แนโนะตกตึกมาทะลุเสาธงเนี่ยมันเป็นยูริผลักนะ มันไม่ใช่คุณครูผลัก
ครับ
อืม
ผมก็เลยถามว่าแล้วคุณครูเนี่ยจะกลัวผิดทำไม ถ้าไม่นับเรื่องยักยอกเงินโรงเรียน
อืมอืม
มึงไม่ได้ผลักเขาตกไป มึงจะมึงจะโลกทำไม และถ้ายูริอ่ะถ่ายคลิปแบล็กเมลไว้จริงใช่ป่ะ มึงถ่ายซีนไหนวะ
<chuckles>
มึงเป็นคนผลักเขา
ครับ
ยูริเป็นคนผลักแนโนะ
อืม
ตกตึก แล้วกล้องเนี่ยมันจะมาถ่ายตอนไหน อะไรยังไง คือตรงนี้เนี่ยแม่พอบทแม่งจะหลวมนะแม่งหลวมอีกแล้ว
อืม
คือโพลกอีกแล้วคือกลายเป็นอ้าว อ้างว่าคุณครูเนี่ยเป็นคนผลักแนโนะตกตึกเลยจะมาแบล็กมงแบล็กเมลแต่ณตรงนั้นนะยูริอะผลัก แล้วกล้องมันถือตอนไหนมันถ่ายตอนไหนมันคือเนี่ยตรงเนี้ยมันเอาอีกแล้ว
หรือ หรือหรือไปวานให้คนอื่นถ่าย
คนอื่นถ่ายก็ต้องเห็นยูริผลักหนักกว่าเก่าอีก
อืม
เออ
หนักกว่าเดิมอีกเขาดิ <laughs> เห็นตัวเองผลัก
รีบไงรีบไงรีบเหมือนเดิมรีบ
เพื่อน บทรีบ
รีบ
บทขี้เกียจบทแบบอันเนี้ยถึงบอกไงตรงไหนพอจะหลวมเนี่ยก็อือหือเอาอีกแล้ว อ๋อนี่อันนี้อันนี้แซวนะครับอันนี้แซวอันนี้ไม่มีอะไรแนโนะตอนนี้เป็นนารูโตะเออแยกร่างได้
อ่ามีสามร่างเลย
<laughs> สามร่างร่างผมม่วง
ครับ
อ่า
ร่างปากแดงโจ๊กเกอร์แล้วก็ร่างริบบิ้นโบเขียว
อันนี้อ่ะเขาคงมาจากอ่ายืมมาจากโทมิเอะเหมือนกันตอนตอนที่ชิ้นส่วนหลุดแล้วก็แยกร่างเป็นโทมิเอะตัวนู้นตัวนู้นตัวนี้
ยืมยืมมาอีกแล้ว
ยืมมาอีกแล้ว
ยืมมาอีกแล้วและตรงนี้ผมถึงบอกว่ามันโยงเข้าไอ้เรื่องเมื่อกี้ที่ผมพูดคือพยายามจะเท่อีกแล้วคือ
ครับ
อ่าฮะ
อ่าหมาไม่ไม่ซีแบบแยกร่าง
อ่
อืม
มีแบบหลายร่างแล้วแต่ละร่างเนี่ยสีเนี่ยไม่เหมือนกัน
า อ่า
คือแบบจะโชว์เท่แต่ไม่ค่อยมีเหตุมีผล พลังอะไรก็ไม่รู้ แยกร่างได้ยังไงก็ก็ไม่รู้แล้วก็อะไรก็ไม่รู้สรุปแนนโนะมึงเป็นลูกซาตานหรือมึงเป็นนินจา หรือมึงเป็นอะไรก็แบบ
ถ้าถ้าแยกร่างได้แบบนี้เนี่ยในตอนอื่นที่เจอปัญหาอะไรเงี้ย
งงๆ ทำไมไม่ทำงี้วะ
ทำไมไม่แยกร่างวะ จะจะคูลและจะเท่จะเฟี้ยวกว่านี้อีก
ถึงอ่ะอย่างที่บอกอ่ะเขาเขาอะไรนะแล้วแต่อารมณ์
อ่าอ่า
แล้วแต่อารมณ์ผู้กำกับของแต่ละตอน
อ่า นี่ภูมิกับโค้ดแลบนะครับผม
โอ้ตายแล้ว
โค้ดแลบนะฮะ
ผมจะดูดีไหมเนี่ยกูล่ะ
ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ ตัวแลบดีอยู่
โอ้ เจอเด็กใหม่ซีซั่นสองตอนที่หกผู้กำกับ Ghost Lab ตอนนี้แบบนี้เข้าไป
อ่า อ่า บอดี้สิบสามศพ
ไม่เคยดูไม่เคยดูไม่รู้จัก
อ่า อ่า หนังแจ้งเกิดเป้อารักษ์อ่า
ดีดี
ผมลังเลเลย Ghost Lab กูดูดีไหมเนี่ย <laughs> อาจจะไม่แน่มันไม่เหมือนกัน
ครับ
อ่า
คนละแบบคนละเรื่องอันนั้นครับหนังใหญ่อันนี้เป็นแบบซีรีส์จบในตอนเออโอเค แล้วก็อ่ะอันนี้ขอวนเข้ามา เรื่องที่ผมบ่นค้างไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับคลิปตอนห้าว่าสรุป วัตถุประสงค์จริงๆของยูริเนี่ยคืออะไรวะ นอกจากที่บทเนี่ยจะทำมาเพื่อให้เป็นคู่ปรับของแนโนะ ไม่เข้าใจ
มามาเสียมอย่างเงี้ยป่ะ
งงคือคือเขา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 เรียกอะไรเขาเหมือนแนโนะไหมบทบาทหน้าที่เขาเนี่ย <laughs> หรือยังไงวะ
เหมือนเป็นตัวอิจฉาเหมือนพยายามจะเป็นแนนโนะแล้วแล้ว
เออพยายามจะมาแทนฮะเอ
อ่าพยายามจะมาเบียด
อรู้สึกงี้เหมือนกันเออ
พยายามจะมาเบียด
เออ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 
แต่เบียดทำไมอ่ะ
ใช่ไงแต่ไม่บอกเราไงว่าทำไมต้องการจะมาแทนที่แนโนะ
เออแท้
ไอ้ตำแหน่งของแนโนะเนี่ยแม่งคืออะไรผมยังไม่รู้เรื่องเลยตอนทุกวันเนี้ย
เออ
<laughs> มึงเป็นอะไรวะยังยังไม่เคลียร์เลยตำแหน่งหน้าที่มึงเนี่ย
จะมาพิพากษาก็ก็ช่วยกันทำแบบก็ได้นี่ทำไมต้องยังไง
เออ เออเขาต้องเขาชอบว่าวิธีเขาเนี่ยต้องดีกว่า
อืม
ของแนโนะเนี่ยช้าอ้อมค้อม
ครับ
ของเขาเนี่ยตรงๆ
อืม
เขาเหมือนเหมือนบทเขามีบอกว่าเขาอยากจะมาขอฝึกงานกับแนนโนะ
เออ เออมีพูดมีพูดประโยค่นี้มีใช่
อา ขอฝึกงานกับแนนโนะฝึกงาน
แต่ลักษณะเนี่ยไม่ใช่
อะไรคืองานของมึงวะ
เออแล้วงานตำแหน่งหน้าที่ที่ผมพูดเมื่อกี้คืออะไรก็ไม่บอกลักษณะที่มาพูดกับแนโนว่าเหมือนมาขอฝึกงานก็ไม่ใช่เอาจริงๆก็ไม่ใช่เหมือนอิจฉาที่คุณหมอพูดเหมือนเหมือนอยากเสียบตำแหน่งเนี้ยแทนแต่ว่าเพราะอะไรล่ะ
อ่าทุก
สาเหตุอะไรที่ทำให้ยูริเนี่ยต้องการตำแหน่งหน้าที่บทบาท character นี้ก็ไม่บอกคือไม่มีแรงบันดาลใจไม่มีแรงจูงใจไม่มี motivation
ผมว่าบทยูริอ่ะเอาอันนี้ส่วนตัวนะไม่ไม่เกี่ยวกับนักแสดงนะบทอย่างเดียวนะน่ารำคาญ
เออ เออ เออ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 
มีมีทำไมก็ไม่รู้น่ารำคาญ
อย่างที่ผมบอกไงพอซีซั่นหนึ่งอ่ะมัน success ใช่ป่ะมันสำเร็จ มันเจ๋ง
อ่า
ดังก็เลยต้องเฮ้ยทำซีซั่นสองต่อดีกว่าต้องแบบตามกระแสเกาะไปเสร็จปุ๊บถ้ามาแนโนคนเดียวอีกเดี๋ยวแม่งเบื่อเดี๋ยวซ้ำ กูสร้างขึ้นมาแม่งลอยๆอีกตัวดีกว่า
ไม่เบื่อหรอกดีแล้ว
เอามาเป็นเอามาเป็นคู่ปรับดีกว่าเอามาเป็นคู่แข่งดีกว่าแต่เหตุผลแรงจูงใจแรงบันดาลใจ motivation inspiration เหตุผลเนี่ยไม่บอกคนดู
อ่า
คือนึกอยากจะทำก็ทำก็เสกแม่งขึ้นมาเอาวะเอายูริขึ้นมาอีกคนนึงให้คนดูเนี่ยมันแบบเออจะได้แบบไปเกลียดยูริ
เออ
เออสร้างมาเป็นตัวฉาจะได้รำคาญยูริจะได้ไปด่ายูริอย่างเงี้ย
สำ สำเร็จนะ
เออ
สำเร็จนะ
แต่ว่าถ้าอิงตามแบบหลักบทเนี่ยไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ ผมถามผมถามตลอดเวลาว่ายูริเนี่ย
ถ้า
อะไรวะ character อะไรวะเนี่ย
ถ้าจะเป็นให้มาเป็นคู่คู่ปรับนะ
เออ
มันต้องเท่แล้วขรึมกว่านี้
ก็ก็พอก็พอได้เออเข้าใจมุมคุณหม้อแต่อะต่อให้เป็นมาเป็นคู่ปรับคู่แข่งเลยก็ตามอ่ะทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ เป็นเป็นทำเป็นทำไมคู่แข่งเพื่ออะไรเออมันไม่มีเหตุผลรองรับนึกออกป่ะเออมันไม่มีสาเหตุที่อยู่ดีๆเนี่ยยูริต้องวอนมาแบบหมั่นไส้แนนโนะเว้ยกูต้องเจ๋งกับแนนโนะ
เออ ไม่มีไม่ไม่
อะไร
เจ๋งกว่าเพื่ออะไรอ่ะ
เพื่ออะไรและก่อนที่ยูริมึงจะมากินเลือดมูซันเนี่ยก่อนจะมาแปลงร่างเป็นไออสูรข้างขึ้นข้างแรมแล้วก็ไม่ได้มีประเด็นอะไร
ก็ก็ไม่ได้มีประเด็น เออถ้าเกิด
ก็เป็นนักเรียนคนหนึ่งที่แม่งทำให้เราดูด้วยตอนสี่ตอนอะไรวะตอนสี่
เออ ถ้าเกิดในตอนสี่เนี่ยแนนโนไปฆ่าแม่ยูริเนี่ยเออเออกูจะเอามึงคืน
เออก็ว่าไป เป็นแบบหนังจีนเลยแก้แค้นเออก็อีกเรื่องนึง
เออ นี่
หรือไปสร้างปมอะไรให้ยูริมันรู้สึกเออก็ว่าไป
นี่นี่มาช่วยด้วยซ้ำ
เออใช่แล้วก็ไม่ไม่มีเหตุผลอะไรทั้งสิ้นว่าที่ยูริต้องอยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้พลังได้มายังไงไอ้มุซันให้เลือดขึ้นมาเป็นอสูรข้างขึ้นเนี่ยก็ไม่เคลียร์ก็ไม่รู้เรื่อง
เออ
แล้วก็เหตุผลวัตถุประสงค์คือผมถึงบอกไงบทซีรีส์นี้นะสำหรับผมนะแม่งพังพินาศ คือ
น่าน่าจะมีที่มาที่ไปหน่อยว่า
คือ ใช่
แรงจูงใจของยูริคืออะไร
ใช่
ถ้าในตอนสี่ใส่ไว้นะผมว่าแจ๋วเลย
โอโอใช่
ผมว่าแจ๋วเลย
มันเล่าไม่ยากหรอกถ้าคุณถ้าคนเขียนบทคุณจะขยันกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะ
อ่า ผมว่าแจ๋วเลยอ่ะอย่าง
คุณเออ
ตอนสี่เนี่ยอาจจะอ่านแนนโนเข้าใจผิดว่าแม่ยูริไปทำแล้วไปฆ่าผิดตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ลงโทษผิดคนเออ
เอ อเออนิดนึง
เออเออเออเพราะตอนเจ็ดมันมีประเด็นนี้อยู่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราพูดต่อ
เออโยโย โยงมานิดนึงนะ
มันมีประเด็นว่าลงโทษผิด ลงโทษเป็นถูกหรือเปล่ามันมีอย่างเงี้ยมี
อ่า
เนี่ยอย่างคุณหม่อบอกเนี่ยเออถ้ามันแบบ มันมีให้เราแบบนิดนึงอ่ะ
โยงมาหน่อยอ่า
คุณขยันเขียนบทอีกนิดเดียวเอง
อืม
และตอนสี่ชื่อตอนคุณบอกชัดเจนกำเนิดยูริ
เออ
Origins ของยูริแต่คุณไม่บอกอะไรเราเลย
ครับ
ตอนสี่ผมจำได้อยู่ซีนเดียวอ่ะ อ่ะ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  นั่นแหละ
คือคือสรุปกำเนิดยูริคือกินเลือด
ฮะ
แค่นั้นเลย
บูซันบูซัน
โอ้โหคือแบบ พัง <laughs> สำหรับผมนี่คือ บทอะโอ้ยสอบตก อันนี้กล้าพูดเลยสอบตกผู้กำกับอะโอเค ในเรื่อง production ในเรื่องอะไรเนี่ยเออของของแต่ละตอนของแต่ละอะไรเนี่ยเขาก็มีสไตล์มีอะไรชัดเจน
เรื่องนี้ เยี่ยมอยู่แล้ว
ครับ
เป็นของตัวเองไอ้ที่ผมไปบ่นเรื่องก่อนนั้นเนี่ยมันแค่แบบจริตรสนิยมส่วนตัว
อืม
ฮะ
แต่ที่มาไม่ชอบจริงๆจังๆเลยเนี่ยบท
คือบท
คนเขียนบทแม่งไม่ไม่ผ่านสำหรับผมอืม
ครับ
คือคุณจะเล่าให้มันเป็นแนวอย่างนี้ก็ไม่ว่ากัน Twilight Zone Black Mirror จุนจิอีโต้ก็ไม่ว่ากันแต่พวกเนี้ยเขาก็มีกฎเกณฑ์ของเขาเขาก็ต้องมีตรรกะของเขาไม่ใช่ว่าคุณนึกอยากจะทำอะไรคุณก็ทำมันก็ไม่ใช่ว่ะเออเออเอออ่ะให้คะแนน ถึงเข้าช่วง หลักของคลิปเราเออพูดเหมือนกันทุกคลิปนะครับเผื่อใครเพิ่งมาดูเราคลิปแรก ให้คะแนนเนี่ยไม่เกี่ยวกับคุณภาพ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับคุณภาพเป็นคะแนนความชอบ
อ่า
ครับ
รสนิยมส่วนตัวเลย
ของแต่ละคน
ของแต่ละคนเลยไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องคุณภาพและคะแนนเนี่ยให้แยกเป็นตอนตอน ไม่ไม่ได้เอามาโยงตอนเก่าตอนใหม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ตอนนี้คือตอนหก ห้องสำนึกตน
อ่า
ตอนเดียวให้คะแนนตอนนี้ตอนเดียวผมให้ที่หนึ่งเต็มสิบ
ครับ
เอาไปเลย เป็นตอนที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่า ฝืนที่สุด
ฮะ
ตอนอื่นเนี่ยยังดูแล้วยังเออเออมันยังมีจังหวะเพลิน จังหวะแบบเออดูดูได้ใช้คำนี้ ตอนนี้ผมคิดในใจอย่างเดียวเลยเมื่อไหร่จะจบ เมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะจบตอน คือแบบรู้สึกแล้วว่าแม่งแบบ มันไม่สนุกอ่ะเออมันไม่สนุกมันไม่สนุกประเด็นของผมคือมันไม่สนุกแค่นั้นเองโอเคอ่ะคุณหมอให้กี่คะแนน
ไม่หนุกเลย เออ ผมผมก็ไม่ต่างอะตอนนี้เพราะว่า
เออ
ประเด็นคล้ายๆคุณเป้เลยคือมันไม่สนุกจริงๆมันมันไม่สนุกมันมันไม่เหมือนตอนอื่นๆอะ
อืม <laughs> ใช่ใช่มันฉีกเออ
เออมัน มัน
มันพยายามจะเท่
คุณอ่ะคุณบาไม่เท่าไหร่
คุณหมอยังไม่ให้คะแนนเลย
หนึ่งไปเลย
อ๋อหนึ่งอ่ะหนึ่งโอเคงง
มันไม่สนุกเลยตอนนี้
ใช่มันพยายามจะเท่อย่างเดียวเนี่ยผมถึงบอกนี่ไงมันเลยมันวิธีเล่าเรื่องอ่ะมันเลยกลายเป็นแบบไม่
อ่า
work อ่ะคุณบ้าไม่กี่คะแนน
ผมให้ห้า
เออ
ห้านี่ก็เหมือนเหมือนหนึ่งอะไร
<laughs> คุณบ้ามนี่
ห้าผมนี่คือต่ำสุดแล้ว
ห้าสำหรับบัมนี่เหมือนหนึ่ง
เขา เขาสายแจกคะแนนเขาเขาให้คะแนนเยอะเออเออเขาสายอวยเออ
อ่า
ไม่ค่อยไม่ค่อยสนุกกับตอนนี้เท่าไหร่
เออ เออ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 
เฉื่อยมากตอนนี้เฉื่อย
เฉอยเออเฉอยเออเฉอยแล้วก็แบบแนนโนก็ออกน้อยการทำโทษลงโทษแล้วก็งงงมึนมึน ครูนี่ก็แบบอืมก็ก็ทำผิดแต่ว่าถึงขั้นต้องตายกันเลยเหรอวะหรืออะไรเงี้ยมันก็แบบ
แต่เรื่องตอนนี้เริ่มทำให้รำคาญตัวละครยูริแล้ว
อืมอืมอืม
ว่ามีทำไม
เออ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 
มีทำไมแล้วแล้วมาอิจฉาเขาทำไมเริ่มเริ่มตั้งคำถามแล้วว่า
เออ เออเออ
เอ้ยตัวไอ้ตัวละครตัวนี้มาทำไมวะ
มันไม่จำเป็นสำหรับเรื่องเออเออเออ
เออ เริ่มไม่เท่แล้วเริ่มไม่เท่แล้ว
เออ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 อ่ะโอเคตอนหกประมาณนี้นะครับโอเคก่อนจากไปขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe ไว้ช่องเราที่ขอบคุณมาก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 เลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดนะครับรบกวนฝากกดติดตามไว้ให้ช่องเราหน่อยเออมันเป็นพลังกำลังใจเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยลุยเดินหน้าเนี่ยทำช่องกันต่อเนื่องเออใครที่เซตชื่อเป็น Public ผมขึ้นชื่อโชว์ทุกคลิปอยู่แล้วไม่มีปัญหาใครที่เซตเป็น private ไว้ไม่เป็นไรนะครับไม่เห็นชื่อแต่รู้ว่าช่วยอยู่เพราะเลขเนี่ยมันก็ยังดำเนินกระดึกกระดักกระดึกกระดักวันละนิดวันละหน่อยของมันอยู่โอเคขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ที่คอมเมนต์คุยกับช่องเราทั้งที่ประจำหรือที่นานๆแวะมาทีได้หมดแบบไหนก็ได้ตามแต่สะดวกเลยขอบคุณจริงๆไอ้อย่างคลิปนี้ลองเมาส์ดูโอ้พี่ผมชอบนะเอออย่างที่บอกไม่ไม่ไม่มีปัญหา ใครที่ชอบก็ชอบ
ครับ
เราผมไม่ชอบก็คือไม่ชอบเราดูเรื่องเดียวกันนี่แหละไม่จำเป็นต้องรู้สึกเหมือนกันก็ได้เราต่างมีความชอบรสนิยมแตกต่างกันได้ไม่แปลกเลยไม่มีปัญหาเลยอยู่ร่วมกันได้โดยสันติสุขไม่ไม่ต้องเขาเรียกอะไรไม่ต้องบูลลี่กัน
ครับ
อ่า
เออเออเออใครไม่ชอบก็ไม่ต้องไปบูลลี่คนชอบ
อ่า
คนชอบก็ไม่ต้องไปบูลลี่คนไม่ชอบ
เออคนชอบตอนหนึ่งไม่ต้องเกลียดคนชอบตอนสองก็ได้ว่า
ใช่ ยอมรับความแตกต่าง
ครับผม
ให้ได้แค่นั้นเองเออทุกคนมีสิทธิ์มีความชอบมีสิทธิ์มีความคิดเห็น
อ่า
เป็นของตัวเองเออโอเคสำหรับใครที่ชอบช่องเรานะครับรบกวนฝากแชร์คลิปอ่านี่ช่วยได้แชร์ช่อง
ครับ
แนะนำช่องเราเนี่ยออกไปให้เพื่อนๆของแต่ละคนเนี่ยรู้จักกันแนะนำให้มาดูชวนกันมาดูชวนเพื่อนเฮ้ยเธอเฮ้ยนายลองแวะมาดูช่องนี้โหพี่เขาตอนนี้แม่งพูดมีหลักการเว้
เออ
ยตอนนี้พี่แม่งพูดจาโคตรหล่อเลย
อืม
โอ้โหทุกตอนเนี่ยแม่งเขาเลอะเทอะเว้ยตอนนี้เข้ามาแบบสายหล่อเว้ย
เออ
เปลี่ยนแนวเว้ย เออชวนเพื่อนมาดูเฮ้ยเธอเฮ้ยนายอาจจะชอบเหมือนเราก็ได้ช่องนี้เขาก็มีสไตล์ชัดเจนเป็นของช่องพี่ๆเขา
ครับ
ครับ
เออแล้วก็ใครที่เล่น Facebook นะครับฝากรบกวนไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ไว้ให้หน่อย
จุดเดียว
ทีเดียวเสร็จง่ายได้สุดขีดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย และเราเนี่ยมีกิจกรรมแจกของที่ระลึกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเล็กๆน้อยๆจากทางช่องเนี่ยเรื่อยๆผมบอกเลยว่ามาเรื่อยๆ
ครับ เพิ่งแจกไปเอง
ใช่ใครที่ อยากลงชื่อร่วมสนุก
ฮะ
อยากแบบมีส่วนร่วมกับช่องเนี่ยแฟนเพจ Facebook อย่างเดียว
ครับ
เราจะลงชื่อในแฟนเพจ Facebook เท่านั้นจะไม่มีการลงชื่อใน YouTube YouTube นี่ไว้คุยกันเรื่องอื่นเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องเมาส์เรื่องหนังเรื่องภาพยนตร์
ฮะ
Request
ฮะ
Reaction เทลง trailer เออตรงนี้ได้เลยเต็มที่หรือใครนะครับที่เพิ่งมาเจอเราคลิปนี้คลิปที่หนึ่ง เอออาจจะงงๆโอ้พี่เขาก็แบบเออมันพูดเป็นหลักการ
ไม่มันหล่อจังวะ
เออเป็นมันกันนี่หว่า <laughs> นึกว่ามันจะรั่วอย่างเดียวนึกว่าจะกาวอย่างเดียวเอออาจจะถูกใจกันถูกชะตากันแต่ยังลังเลที่จะกดติดตามไว้ช่องเนี่ยไม่ต้องลังเลแล้วครับทุกคนอย่าลืม Subscribe
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเหลือตอนเจ็ดกับแปดโอเค
เอ๊จะจบแล้ว
ใกล้จบแล้วเว้ย